คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เซฮายก็สวัสดีพวกทุกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับวิปอกบาฮะค่ายใหญ่ค่ายดังเชื่อถือได้การันตีความมั่นคงเลยทีเดียวเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวปอกบาฮะนะมีคืนยอดเสียให้เราจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะพิเศษวันอาทิตย์คืนให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทุกคนปังไม่ไหวจริงๆนะคะโอเคนะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี เหมือนเดิมนะทุกคนเอาเป็นเกมดอกไม้ Wi-Fi นะคะเกมนี้อยู่ในค่าย พี จี นะอ่ะเดี๋ยวรอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งเนาะยังไงก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะอ่ะเจไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเนาะวันนี้เจก็หอบทุนมา สองพัน ต้นๆนะเจจะมากดเล่น bet ห้าสิบนะเปิดหมุนเทอร์โบใส่ไปด้วยนะคะอ่ะสำหรับใครที่ยังมองหาสล็อตแต่ง่ายเล่นง่ายได้จริงนะคะไม่มียอด turn ที่นี่ที่เดียวนะป๊อกบาร์ห้านะรายละเอียดเกมทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันแล้วกันนะคะอ่ะคือก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะทุกคนไม่สนับสนุนให้ทำตามเนาะคือชอบเล่นเกมสล็อตอยู่แล้วก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าที่เจเล่นเกมนี้ค่ายนี้อยู่ก็คือค่ายนี้อยู่นะฮะโอเคครับผมช่วงเวลาที่เจ๊ปั่นนะทุกคนสองทุ่มจะประมาณสามทุ่มนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้อัพคลิปกี่โมงเนาะก็จะเบลอๆนิดนึงเนาะอาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะมาปั่นยาวไปเลยจ้าโอ้โหตอนนี้ทุนเรายังไม่ไปไหนมาไหนนะคะทุกคนปั่นยังไงให้ปังปุริเย่นะคะตัววายมาแบบนี้นะโอ้โหเอาเรื่องหรือเปล่าอืมเบ็ดห้าสิบรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะทุน สองพัน ของเราจะปังหรือจะพังยังไงก็ฝากรับชมให้จบคลิปนะเข้ามาแล้วน้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะจ๊ะเออจะเรียกเจเรียกน้องเนี่ยไม่อยากโอ้โหดอกนี้ สองพันเจ็ดร้อย สวยโอ้โหเมกามา สี่พันห้าร้อย นะทุกคนตอนนี้บวกมาไม่ยั้งนะนะทุน สองพัน ตอนนี้บวกมา สี่พัน เป็นที่เรียบร้อยเนาะจะเรียกเจหรือเรียกน้องเนี่ยไม่อยากเป็นเจนะ <laughs> โอ้ตอนนี้เจ๊ขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น bet หนึ่งร้อยเลยกันแล้วกันเนาะเพราะกำลังเข้าดีนะทุกคนใส่ bet สองร้อยไปเลยจ้าเพิ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนคือมันกำลังเข้าดีนะโอ้โหมาเอาเรื่องว่า bet สองร้อยจะปังหรือเปล่าพอปรับ bet ปูรู้สึกว่าเงียบนะเงียบปั๊บทันทีทันใดเลยนะทุกคนโอ้โหหลอกเจ้ให้ปรับ bet เพิ่มหรือเปล่าเนี่ย มา โอ้โห ตัววายมาโคตรปังเลยอะ แต่ว่าตัวเชื่อมไม่มีนะ ขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น bet สี่ร้อยเลยก็แล้วกันเนาะ มาให้มันรู้แล้วรู้รอดเลย โอ้โห คือบวกมาไม่ไม่ไม่หยุดนะ บวกมาแล้วแหละ แต่เจ้ไม่หยุดเจ้ขอแบบ กำลังมันมืออะ เจ้ยังไม่อยากหยุดนะทุกคน กำลังมันมือนะ โอเค bet สี่ร้อยจะแตกมาเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเงียบๆอยู่นะ โอ้โห จากหกพันลดแบบสี่พันห้าพันลดเลยว่ะ โอ้โหลดเคล็ดเร็วทันใจจริงๆอ่ะ โอ้โห เหลือสองพันสี่เองอ่ะ โอ้โห น่าจะเลิกตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละ ไม่น่าปรับ bet มาสี่ร้อยเลยนะ อืม เสียดายว่ะ โอ้โห โคตรเสียดายเลยอ่ะ อือหือ เสียดายจริงๆนะ โอ้โห ดอกนี้แปดพันนะเว้ยเฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ แปดพันสองร้อยนะ ไปต่อดิครับ รออะไร เออ โมโหให้มันสุดๆไปเลยอ่ะ เออ เอาดิ ฟรีเกมเข้า bet สี่ร้อยมึง มึง มึงอย่าจื้อ มึงอย่าจื้อ โอ้โห ตอนแรกเจ้โมโหให้มันอยู่นะทุกคน โมโหมากๆด้วยเลย ดอกนี้ เจ็ดพันสองร้อย โอ้โห กินเต็มครับ ดอกเดียว ดอกเดียวกินเต็มแล้วผม เออ อ่ะ สวย เออ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห สี่พันแปดร้อยแปดสิบ ไปเลยจ้า เอาเรื่องว่ะ เบ็ดสี่ร้อยครับผม มา สวย เออ ดอกนี้ สามพันสามร้อย สวย คอมโบไปยาวๆไปเลยจ้า อ่ะ นั่นแหละ อืม มาอีกห้าไม้นะทุกคน ตอนนี้บวก บวกมาโคตรโหดนะอะ สมเบ็ดสี่ร้อยอยู่นะ ขออีกจักดอกน้อย โอ้โห มาทำไมเนี่ย มาล็อกตรงช่องสี่ทำไมไม่ไปช่องสาม โอ้โห จะได้อะไรไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้อะไรนะทุกคน จบไปนี่เรียบร้อยนะผม เบ็ดสี่ร้อย โอ้โห แตกหมื่นให้มันได้อย่างนี้นะ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะทุกคน บวกมา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบ บาทเลยทีเดียวนะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับป๊อกบาร์ก็มาแรงในกระแสตอนนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีสวัสดีจ้า